สวัสดีครับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับขายที่ดินออนไลน์ by เอก ดุลวิทย์นะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ตำบลหนองกวางอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับ มาอยู่แถววัดหนองใยบัวนะครับเป็นหมู่บ้านเป็นชุมชนอยู่ตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นผมจะบอกเส้นทางที่จะมาแปลงนี้นะครับที่เห็นอยู่ตรงหน้านั่นนะครับบ้านที่อยู่ข้างทางตรงนั้นน่ะเราออกไปตรงนี้ประมาณ200 เมตรจะเจอตัวทีซ้ายมือเนี่ยจะไปอำเภอธรรมกาอำเภอบ้านโป่งนะครับห่างจากแปลงที่ดินเนี่ยประมาณ20กว่าโลเองนะครับอำเภอบ้านโป่งนะ ส่วนสายใต้ครับก็ไปทางซ้ายมือนั่นแหละ ห่างจากแปลงที่ดินประมาณ105กิโลครับส่วนขวามือเนี่ยมันก็จะไปอำเภอด่านมะขามเตี้ยของจังหวัดกาญนะครับแล้วก็ไปอำเภอจอมบึงนะครับเนี่ยไปทางขวามือ10กว่าโลแค่นั้นแหละครับผม ทางขวามือเนี่ยมันจะมีวัดหนองยายบัวแล้วก็อนามัยแล้วก็โรงเรียนนะครับห่างจากตรงเนี้ยประมาณสัก300 เมตร 200-300 เมตรเองครับเนี่ยพอขึ้นบนทางนั่นนะที่เห็นนะก็จะเจอวัดนะเห็นหน้าวัดเลยนะครับตรงหน้าทางใหญ่ตรงนั้นน่ะมันจะเป็นชุมชนใหญ่ซ้ายขวาเนี่ยเข้ามาในซอยเนี่ยประมาณ200 เมตรก็จะเจอที่ดินที่ผมกำลังจะขายนะครับในเนื้อที่2งานนะครับ2งาน17ตารางวานะครับขายอยู่ที่ 450,000 บาทนะครับคือแปลงตรงเนี้ยนะครับเนี่ยแปลงนี้เลย จุดกำหนดหลักเขตเริ่มจากตรงนี้ครับ นี่ รั้วลวดหนามนะครับนี่เนี่ย นะครับ จุดกำหนดหลักเขตนะครับหลักหมุดเขายังอยู่ นะครับ ทางขวามือที่ติดกับทางสาธารณประโยชน์นะครับ เนี่ยขวามือเนี่ยลึกเข้าไปยาวเข้าไปเนี่ยประมาณ29นะครับซ้ายขวานี่29ส่วนที่ติดทางและติดขอบป่านู่นข้างในนู่นครับหน้ากว้างมันจะอยู่ที่30นะครับเนี่ยแปลงนี้2งาน17ตารางวานะครับส่วนเส้นนี้นะจะเข้าเป็นหมู่บ้าน ทั้งนั้นเลยนะครับหมู่บ้านหนองยายบัว แปลงนี้จะอยู่ใกล้วัดเพราะว่า เป็นเขตชุมชนใหญ่ของหมู่บ้านหนองยายบัวส่วนหน้าที่ดินเราก็จะมีนี่ไงเพื่อนบ้านนะครับ นี่ฉายออกไปอีกรอบ เนี่ยไปตามทางเนี่ยครับซ้ายขวาเนี่ยก็จะมีบ้านเรียงรายเข้ามานะครับ แปลงนี้ไม่เปี่ยวไม่เดียวดายนะครับไฟฟ้าประปาผ่านหน้าที่แน่นอนพร้อมอินเทอร์เน็ตมีแน่นอนครับนี่ ไฟลายทางก็มีนะครับเนี่ย นะครับมันเป็นเขตของน่าจะเป็นของเทศบาลเขานะครับเขาก็มีถังขยะอยู่อะ ที่ผมเห็นนะครับ อ่ะแปลงนี้เลย ข้างหน้าติดทางเนี่ยมันจะออกรกๆหน่อยนะครับเนี่ย 450,000 ครับอยู่ในชุมชนเป็นแปลงเล็กๆเหมาะสำหรับปลูกบ้านพักตากอากาศ เหมือนกันนะครับเขตของเราเนี่ยมันจะไปฉุดสุดชายป่านั่นนะครับนั่นนะเป็นชายป่าดูง่ายครับแปลงนี้ มันจะต่ำกว่าถนนนิดนึงนะครับจะมาถมก็ต้องมาถมอะครับเพราะมันต่ำกว่าถนนนิดนึง ต่ำไม่เยอะครับต่ำประมาณสัก20 เซนได้นะครับแล้วมันจะ slope ไปข้างหลังแบบนี้ครับมันจะเทๆไปหน่อยหนึ่งนะครับส่วนทิศนะครับถ้าเราหันหน้าเข้าที่ดินอย่างเงี้ยนะ หันหน้าเข้าที่ดินอย่างเงี้ยทิศตะวันออกจะอยู่ ป่านะครับชายป่าด้านหลังที่ดินส่วนทิศตะวันตกอ่ะจะอยู่ติดทางนี่เลยครับ ขวามือจะเป็นทิศใต้ซ้ายมือจะเป็นทิศเหนือนะครับผม โอเคไปเดี๋ยวผมจะพาเดินมาดูทางซ้ายมือ เนี่ยวิ่งเข้าหมู่บ้านกันนะครับใช้รถเครื่องวิ่งกัน ส่วนตรงนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดู นู่นจากรถผมจอดตรงนู้นนะครับลากยาวมาเนี่ยประมาณ30 เมตรก็มาสุดตรงนี้ นะครับตอดำๆเนี่ย ตอดำๆก็ยิงเฉียดต้น ไม่ใช่ครับเฉียดตาศาลพระภูมิเนี่ยเข้าไป นะครับ ส่วนข้างแปลงที่ดินเราก็จะมีบ้านหนึ่งหลังนี่ครับเนี่ยถ้าเรา มองไปไกลๆใกล้ๆอย่างเงี้ยจะเป็นบ้านผู้คนทั้งนั้นเลยนะครับ เนี่ย ครับ ก็ประมาณเนี้ยครับผมแปลงเนี้ย ไม่เปลี่ยวนะครับ นี่เขาก็จะข้างบ้านข้างที่แปลงที่ดินเพื่อนบ้านเราเขาก็ จะทำเป็นแนวเขตแบบนี้นะครับเนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ยครับ เนี่ยครับประมาณเนี้ยสุดตรงนู้นชายป่านู้นครับส่วน หลักหมุดท้ายที่ทางด้านซ้ายนะครับ นี่ผมจะพามาดู สุดแนวป่าเลย นะครับ หลักหมุดเราก็มี ผมให้ดู ดึงกล้องขึ้นมาเนี่ยครับ โอเคใครสนใจก็ลองทักเข้ามาผมนะครับ2 งาน 17 ตารางวาแปลงเล็กๆอยู่ที่หนองยายบัวครับตำบลหนองยายบัวตำบลหนองกวางหมู่บ้านหนองยายบัวครับผมแปลงนี้นะ 450,000 บาทครับ2 งานกว่าๆครับ โอเคผม ขอจบรีวิวเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ